สวัสดีค่ะหมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอกรุ๊ปเลือดบอกนิสัยตอนทำอย่างไรให้เขาหายโกรธ กรุ๊ป A เจ้าความคิดเจ้าคิดเจ้าแค้น ถ้าโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็หายากเลยเชียวละ แบบนี้ต้นฉบับความโกรธของคนกรุ๊ป A เพราะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่าพยายามยับยั้งเขา แต่ปล่อยให้เขาใช้เวลาคลายอารมณ์ตัวเองจะดีกว่า กรุ๊ป B โกรธได้ไม่นานก็ลืมแล้ว โกรธได้ไม่นานอย่าไปสนใจเลย เพราะคนกรุ๊ป B เกิดโมโหโทโสขึ้นมา ถ้าขืนไปใส่ใจมาก ยิ่งจะไปกันใหญ่ พยายามทำแบบ เขาลืมลืมไปซะ ลืมง่ายกว่า กรุ๊ป เอ บี จัดการด้วยยาก ก้มหัวยอมเขาหน่อย คนคนนี้จัดการยาก เป็นคนที่มีความคิดมีเหตุมีผล ค่อนข้างจะเข้าข้างตัวเอง ที่สำคัญถ้าเขาโกรธขนาดนั้นแสดงว่าเขามีเหตุผลของเขาไม่ต้องจับเขาคุยกัน แต่ยอมก้มหัวขอโทษเขาก็เท่านั้นเอง กรุ๊ป โอ พูดคุยกันรู้เรื่องอธิบายถึงเหตุผล เป็นคนน่ากลัวแต่เมื่อถูกอธิบายหรือทำให้เข้าใจว่าเหตุผลคืออะไรก็จะหายทันที การอธิบายมีเหตุมีผลเป็นจุดสำคัญของคนกรุ๊ปนี้